สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ได้เวลามารีวิวตาแดนสองคู่นี้ครับแบรนด์ ATREYU นะครับ ในมือของผมมีรุ่นนี้ The Artist และ The Base Model V ทู นั่นเองนะครับ เริ่มต้นมาก่อนเลยครับสำหรับแบรนด์นี้อยากให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยว่า ATREYU มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ แบรนด์นี้เริ่มต้นที่อเมริกาเมื่อปี สองพันยี่สิบ เขาออกตัว The Base Model V วัน นะครับ ไม่ใช่รุ่นนี้นะ อันนี้ V ทู ออกตัว The Base Model V วัน นะครับ เป็นการขายแบบ subscription ก็คือสายแบบสมาชิก คือเพื่อนๆจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอารองเท้ามาให้คุณใส่ แล้วพอคุณใส่ไปสักพักหนึ่งซ้อมไปเต็มที่แล้วใช้งานไปเต็มที่แล้ว พอมันเสื่อมสภาพคุณก็เอารองเท้าคู่เดิมนั่นน่ะเอาไปเปลี่ยนเอาคู่ใหม่มาใส่ต่อนะครับ ซึ่งเขาวางขายเมื่อปีที่แล้วผมก็ตามว่าเอ๊ะผมอยากจะสั่งมาลองบ้างเนี่ยจะทำยังไงนะครับ มันก็ค่อนข้างยากทีเดียวเพราะว่าเราต้องสั่งไปที่อเมริกาจ่ายเงินไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งมา มันต้องบวกค่าส่ง มันต้องบวกค่าภาษีที่เราต้องจ่ายเพิ่มนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วก็เลยคิดว่าลำบากไม่เอาดีกว่า ก็รอรอนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนก็สั่งมาเหมือนกันนะครับ แต่ก็เออผมก็ถามถามว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าโอเค ก็ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ทีนี้ปีนี้เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นปีทองของนักวิ่งนะ เพราะว่าหลายๆคนก็ตั้งตารอแบรนด์นี้ใช่ไหมครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่ง ทาง REV เนี่ยก็ได้นำเข้า ATREYU เข้ามาขายในเมืองไทยนะครับ แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นก็คือขายแบบเขาไม่ได้ขายแบบสมาชิกแล้วนะครับเขาขายเป็นซิงเกิลเลยคือขายคู่ต่อคู่แล้วก็จบเลย คุณซื้อไปคุณเอาไปใส่แล้วก็จบกัน ไม่ต้องเอามาปรงเอามาเปลี่ยนไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็เลยเป็นผลพลอยได้ของเรา เราก็จะได้มีรองเท้าดีๆ แบบนี้มาลองใส่กันดูนะ โอเค เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับว่าเจ้าตัว ATREYU เนี่ยทั้งสองรุ่นเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ คู่แรกครับ The Artist The Artist เนี่ยเป็นรองเท้า Racing สายซิ่งนะครับทำความเร็วของทาง ATREYU นะครับ จุดเด่นของรองเท้าคู่นี้เลยนะครับ คือ หนึ่ง ดีไซน์ที่เป็น Minimalist เพื่อนๆจะเห็นนะฮะ จริงๆผมว่ามันเป็นจุดเด่นของแบรนด์เนี่ยที่ทำรองเท้าให้มันเรียบๆ ไม่มีลวดลายอะไรมาก ดูอย่างสีไม่ได้มีสีสันอะไรที่ตัดเข้ามา จะใช้สีขาวเป็นโทนเป็น base กลาง แล้วก็มีโลโก้ ATREYU เขียนอยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีชื่อรุ่นอยู่ด้านหลังตรงส้นเท้า The Artist เชือกก็ใช้สีเหลืองก็ให้ความน่าสนใจของมันนะครับ แล้วก็ตัวลิ้นรองเท้านี่ก็จะมีตัวโลโก้ของเขาอยู่นะ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นตัวแตนหรือตัวต่อเนี่ย แต่มันเป็นสัตว์ที่ผู้ก่อตั้งคุณไมเคิลนี่เขากลัวมากนะครับ แล้วเขาเอามาใส่อยู่ในรองเท้าของเขาด้วย คือเป็นการก้าวข้ามความกลัวของเขาเองนะครับ นะ ถ้าดูด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ครับเรียบๆครับไม่ได้มีไม่ได้มีลวดลายอะไรมากเท่าไหร่นะครับก็คือดีไซน์เป็นแบบ minimalist นะ จุดเด่นข้อที่สองคือ รองเท้าคู่นี้มีคาร์บอน มี carbon plate ที่อยู่ด้านในโฟม midsole นะครับส่วนตัวโฟมนะครับตัวโฟมเนี่ยใช้ Super Critical อี วี เอ Super Critical อี วี เอ นะครับให้ความเด้งความมั่นคงและความทนทานแต่มากับน้ำหนักที่เบา แล้วก็พื้นยางด้านล่างเขาเอาโซเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะพื้นจะเป็นแบบนี้ไม่ได้มีดอกยางครับแต่แต่ มันเหนียวนุ่มแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีมากนะเป็นยาง slick ที่ใช้กับพวก การแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นยางรถยนต์มอเตอร์ไซค์เขาจะบังเขาจะไม่มีดอกเลยจะเรียบๆก็คือใช้ยางแบบนี้นั่นแหละ แล้วก็อีกจุดเด่นอีกข้อหนึ่งก็คือว่าราคาสบายกระเป๋าเป็นมิตรกับเพื่อนๆนักวิ่งมากๆนะครับคู่นี้เดี๋ยวมาบอกราคาทีหลังแต่ผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้แล้วแหละว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาเล่าถึงความรู้สึกหลังการใช้งานเจ้าตัว The Artist คู่นี้บ้างนะครับหลังจากที่ผมเอาไปทดสอบดูแล้วเนี่ยสิ่งแรกเลยนะครับที่เพื่อนๆถ้าจะซื้อคู่นี้นะครับเวลาเลือกไซส์เลือกให้ต่ำกว่าไซส์ปกติของเราสักครึ่งไซส์นะครับลดไซส์ลงสักครึ่งไซส์จะดีมากเพราะว่าผมเอาไปใส่แล้วเนี่ย ปกติผมใส่ สิบ ยู เอส นะครับใส่คู่นี้ สิบ ยู เอส เหมือนกันเหลือเยอะครับ เหลือเยอะกว่าที่ที่เคยเป็นและพอมันเหลือเยอะปุ๊บเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือ ต่อให้เรามัด runner loop แบบนี้แล้วนะครับ ก็จะรู้สึกแปลกๆเวลาที่เราวิ่งเหมือนเราใส่รองเท้าหลวมๆวิ่งอ่ะ พอเราใส่รองเท้าหลวมๆวิ่งปุ๊บเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าส้นเท้ามันจะหลุดตลอดเวลา อันนี้เป็นจุดแรกนะครับถ้าใครสนใจคู่นี้นะครับเวลาซื้อรองเท้าคู่นี้ ลดไซส์ลงสักครึ่งไซส์จะกำลังดีตัวโฟมบ้างโฟมเป็นยังไงตัว Critical อี วี เอ นะครับผสมกับ Carbon Plate ของตัว The Artist โฟมให้ความ firm แน่นนะครับ นุ่มไม่มากนักออกไปทาง firm แล้วก็แน่นมากกว่า ซึ่งเวลาที่เราวิ่งเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยยุบตัวไม่ค่อยยวบตัวนะครับก็ช่วยประหยัดแรงเราในเวลาที่เราก้าวเท้าอีกจุดหนึ่งก็คือตัวทรงของรองเท้าด้านหน้ามันจะเป็น rocker shape แบบนี้ก็คือช่วยเพิ่มความลื่นไหลในการก้าวเท้าของเราได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ช่วยประหยัดแรงหนึ่งจากตัวโฟมที่ไม่ยุบตัวไม่ยวบแล้วแล้วก็สองคือมี rocker เนี่ยที่ช่วยให้เราก้าวเท้าอย่างลื่นไหลนะครับผ่อนแรงลงได้ไปเยอะเลยทีเดียวอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกได้เลยก็คือตัว heel counter ด้านหลังตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆมันจะไม่มีโครงแข็งๆอะไรเลยนะครับ เขาเน้นความเป็น minimalist ไงนะตรงนี้ก็จะแบบนี้จะนุ่มๆไปหมดเลยนะครับอันนี้มันมีมันมีนิดเดียวเวลาที่ คือผมลองใส่วิ่งเนี่ยจะรู้สึกถ้าลงเท้าไม่ดีเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ส้นเท้าเรามันจะโคลงเคลงอะไรตรงนี้ไปได้แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดจากการที่ผมใส่รองเท้าใหญ่กว่าปกติหรือเปล่าต้องบอกว่าคู่นี้เหมือนเราใส่ใหญ่กว่าปกตินะพอเราใส่ใหญ่กว่าปกติปุ๊บส้นเท้ามันมีโอกาสหลุดง่ายนะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย มันก็เลย รู้สึก ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ อันนี้ต้องไปลองเทียบ ถ้ามีโอกาสได้ลองใส่ ตรงไซส์มากกว่านี้นะครับ ก็อาจจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญนะครับ ซื้อ กลับมาที่เดิมซื้อรองเท้าซื้อให้มันตรงไซส์ของเรานะครับ ใส่ให้มันเหมาะที่สุด ให้มันพอดีที่สุดอ่ะ จะจะดีมาก คู่นี้เหมาะกับใครครับ นักวิ่งที่อยากจะหารองเท้าซ้อมทำความเร็วนะครับ รองเท้าที่ใส่ในการแข่งขัน แล้วก็ชอบ feeling ของโฟมที่ firm แน่นนะไม่นุ่มไม่ยวบจนเกินไปนัก ผมอยากจะแนะนำคู่นี้ครับ ATREYU The Artist รุ่นนี้ให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้ทดลองกันนะครับ ราคาเองเนี่ยตัวคู่นี้เนี่ย สามพันเก้าร้อย บาทก็เป็นราคาที่น่าสนใจนะครับ ไม่แพงมากนักสำหรับรองเท้าที่เป็น carbon plate ถ้าไปเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นแล้วเนี่ยถือว่าคู่นี้ไม่แพงเลยนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับคู่นี้นะครับ ส้นเท้าสูงที่ สามสิบ ด้านหน้าเท้าสูงที่ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักคู่นี้ สิบ ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า กรัม แล้วก็อย่าลืมนะครับ การเลือกซื้อเลือกขนาดคู่นี้ลดไซส์ลงมาสักครึ่งไซส์นะ จะช่วยให้เราใส่ได้กระชับขึ้นและดีขึ้นกว่าเดิม ประสบการณ์ในการวิ่งของผมอาจจะเปลี่ยนไปถ้าผมใส่ลดลงมาครึ่งไซส์ สามพันเก้าร้อย บาท ซื้อได้ที่ rev dot co dot th หรือว่าที่ REVRUNNR นะครับ ถัดมานะครับมาเจ้าคู่นี้ต่อครับ The Base Model V ทู นะครับ คู่นี้ก็ยังคงคอนเซปต์ของ ATREYU ที่เน้น Minimalist คือเน้นความเรียบๆ ไม่ต้องมีลวดลายตกแต่งอะไรมากสำหรับรองเท้านะครับ ใช้เป็นโทนสีดำ แล้วก็มีพื้นเป็นสีแดง ตัวนี้เป็น Limited นะครับ ขายในเมืองไทย เฉพาะในเมืองไทยเท่านั้น สีดำแดงแบบนี้นะครับ นะ เพื่อนๆดูสิ มันไม่มีอะไรเลย Upper สีดำ มีลิ้นรองเท้านะครับ มีโลโก้อยู่ตรงนี้ เห็นไหมเปิดโลโก้ให้เห็นนะ ผมก็มัดซะแน่นเลยนะ มีโลโก้อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็มี ชื่อแบรนด์อยู่ตรงข้างหลัง เอาโซก็เรียบๆครับ ใช้ midsole นี่แหละเป็นเอาโซเลยนะครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งถนนที่เบามากนะฮะจุดเด่นของมันคือเบามากๆนะครับ สิบ ยู เอส คู่นี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัมเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เขาดีไซน์มาเพื่อให้วิ่งได้เป็นธรรมชาติ พยายามให้เราวิ่งอย่างเป็นธรรมชาติมากที่สุด ถ้าคู่นี้ คู่นี้ก็เป็นคู่ซ้อม ส่วนคู่นี้ก็เป็น คู่ที่ใส่แข่งนะ รีวิวหลังการใช้งานของคู่นี้บ้างนะครับ หลังจากเอาคู่นี้ไปวิ่งมาแล้วสักระยะหนึ่งนะครับสำหรับ The Base Model V ทู บอกเลยครับว่าใครที่อยากจะใช้แรงตัวเองเยอะๆในการวิ่ง คุณได้เวลาแล้วครับ <laughs> เอาคู่นี้ไปเลยฮะ โฟมให้ความนุ่ม ไม่เด้งนะครับ ไม่ค่อยเด้งนะครับ ไม่ได้ support อะไรมาก ไม่ได้ช่วยแรงออกแรงอะไรเราเลยเท่าไหร่นะครับ คือเน้นใช้แรงตัวเองล้วนๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะวิ่ง pace เจ็ด หก ห้า สี่ อะไรทุกอย่าง คือคุณใช้แรงตัวเองเป็นหลัก มีการ support ให้นิดหน่อยว่าตัวโฟมมันจะนุ่มนิดๆนะครับ ก็ไม่อยากจะรีวิวอะไรมากมาย เพราะเป็นรองเท้าที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้คุณวิ่งอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้แรงตัวเองเยอะ ถัดมานะครับ การสวมใส่ก็ใส่ง่ายแล้วก็ใส่สบายเหมือนกับตัว The Artist เลยครับ คู่นี้ผมใส่ สิบ ยู เอส แล้วก็สั่ง สิบ ยู เอส มา แต่คู่นี้เนี่ยสั่ง สิบ ยู เอส มาแล้วมันจะพอดีนะ พอดี ถ้าเทียบกับคู่นี้แล้วเนี่ยที่ใส่ สิบ ยู เอส นะมันจะเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะนั้นอันเนี้ยต้องลดไซส์ลงมาครึ่งหนึ่ง แต่คู่นี้สั่งพอดีได้ ถ้าเลือกไซส์ให้มันพอดีเนี่ย มันก็น่าจะเหมาะกับเรานะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมของ ATREYU The Base V ทู นะครับ The Base Model V ทู เนี่ย ความสูงส้นเท้าอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า หน้าเท้าอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า นะครับ drop อยู่ที่ หก น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะ ราคาขาย สองพันเก้าร้อย บาท สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ มี สอง สีที่ขายในเมืองไทยนะครับ มีสีขาวกับน้ำเงิน แล้วก็คู่นี้สีดำกับสีแดงนะครับ ใครที่ชอบสีไหนก็ไปลองเลือกกันได้ ขายที่ REVRUNNR แล้วก็ที่ rev dot co dot th สองคู่นี้นะครับ เพื่อนๆที่ชอบแบรนด์นี้นะครับ เลือกซื้อคู่นี้มาเป็นรองเท้าซ้อม แล้วก็เอาคู่นี้มาเป็นรองเท้าแข่งนะครับ จับคู่กันพอดีเลย ทั้งสองคู่ก็เบ็ดเสร็จแล้วประมาณ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ หกพันแปดร้อย บาท เราอาจจะได้รองเท้า carbon plate จากแบรนด์อื่นแค่คู่เดียวนะ แต่ว่าอันนี้เพื่อนๆได้ สอง คู่เลยนะครับ หกพันแปดร้อย บาท สุดท้ายนะครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสลองแบรนด์ ATREYU แล้วนะครับ ช่วยมาบอกเล่ากันหน่อยนะครับ ใครลอง The Base Model V ทู แล้วบ้างนะ คุณชอบไม่ชอบยังไง ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ หรือใครที่ลอง The Artist แล้วนะครับ ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน ก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ วันนี้ผมปอจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดีลาไปก่อนนะครับ และอย่าลืมนะครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด มีแต่รองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณนะครับ อย่าลืมลดไซส์ด้วยนะ ไม่งั้นเราจะเจอรองเท้าที่ไม่เหมาะกับเรานะครับ <laughs> โอเค วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ